ชีวิตคืออะไร ความหมายของคำสั้นๆ ที่มีเพียงสองพยางค์นี้ คืออะไรกันแน่ เมื่อเรากำลังจะอธิบายถึงสิ่งที่เรียกว่าชีวิต แต่ละคนก็มักจะนิยามสิ่งนี้ไปตามทัศนะที่หลากหลาย ตามความเชื่อ การเรียนรู้ ประสบการณ์ จินตนาการ หรือแม้กระทั่งจุดมุ่งหมายของชีวิตตัวเราเอง ไม่ว่าคำตอบของเราจะสอดคล้อง แตกต่าง หรือขัดแย้งกันก็ตาม แต่มีสิ่งหนึ่งที่ชีวิตของคนเรานั้นต้องการ และพยายามไขว่คว้าเอามาให้ได้ สิ่งนั้นก็คือ ความสุข เมื่อเราย้อนกลับไปในอดีต เราจะพบหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่บ่งชี้ว่า มีเจ้าชายพระองค์หนึ่ง ได้ละทิ้งทรัพย์สมบัติ พระราชวัง ความสุขสบายส่วนพระองค์ เพื่อแสวงหาการรู้แจ้ง และหลังจากที่พระองค์ทรงได้ตรัสรู้ พระองค์ก็ได้ก่อตั้งคำสอนเพื่อให้ประชาชนหลุดพ้นจากความทุกข์ ทรงอุทิศตนโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย เพื่อช่วยมวลมนุษย์ให้มีความสุขตลอดชั่วพระชนชีพ ด้วยคำสอนอันยอดเยี่ยม และจริยวัตรอันงดงามของพระองค์ ทำให้คำสอนของพระองค์ได้รับการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน คำสอนครั้งสำคัญได้ถูกเก็บรวบรวมไว้ รวมถึงในยุคสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช สู่จุดเริ่มต้นของการเดินทางอันแสนยากลำบากของพระเสวียนจ้าง หรือที่เรารู้จักกันดีในนามพระถังซัมจั๋งจากนวนิยายเรื่องไซอิ๋ว เพื่อนำคำสอนและคัมภีร์จากประเทศอินเดียสู่ประเทศจีน การแปลพระสูตรจากภาษาบาลีสันสกฤตเป็นภาษาจีน ด้วยความตั้งใจของพระกุมารชีวะ ที่อยากจะให้ความหมายของพระสูตรได้รับการแปลอย่างถูกต้องและครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด และมีหลักฐานว่าสัทธรรมปุณฑริกสูตรได้มีการแปลเป็นภาษาต่างๆ และมีการปฏิบัติกันอย่างกว้างขวางทั่วเอเชีย พระสูตรของพระพุทธเจ้านั้นมีมากมาย และมีเนื้อหาที่โดดเด่นแตกต่างกันไป สัทธรรมปุณฑริกสูตร สารแห่งสันติภาพ และการอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียว เป็นพระสูตรที่มีเนื้อหาโดดเด่นในด้านสันติภาพ และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากประชาชนหลากหลายเชื้อชาติ ตลอดช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน พระสูตรนี้เน้นถึงการเคารพชีวิตแต่ละคนแต่ละคน มอบความหวังให้กับผู้ที่กำลังตกในห้วงความทุกข์และสิ้นหวัง เพื่อทำให้ทุกคนเดินหน้าบนเส้นทางของความสุข และดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ตามแบบฉบับของตัวเอง ในโลกที่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติและกลมเกลียวเป็นจริงได้